ว่าเพลนเล่นสไลด์ซักล้าสุดใหม่ละลายไม่อีกว่าเดิมชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกคนใหญ่เลือกเกินพี่น้องไทยช่วยกันใช้อิมซีพี่น้องไทยช่วยกันใช้อินซีพนผลิตมากมีแทมปลอดไทยเลือกเกินสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทํางานของ3ามเกลือวั์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมครับซึ่งประกอบไปด้วยวร์แพนอะมิโนวัวแพนไคตัวสารสูตรโอลิโกแซคคายใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่หมูห่6บ้านอ่าวไอ้ใสตําบล เขาแก้วอําเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชสวนแห่งนี้ครับเขาปลูกในพื้นที่อยู่ประมาณสัก 30- 40บไร่เนี่ยแหละครับบนพื้นที่สูงสูงจากระดับน้ำทะเล3-400เมตรที่สำคัญครับคบปลูกเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยทั้งทุเรียนแล้วก็มังคุดแล้วก็มีไม้ป่าประกอบไปด้วยหลากหลายอ่ะในพื้นที่แห่งนี้ที่สำคัญครับเขาใช้ผลิตภัณฑ์3ามเกลวแพนนวัตกรรมใหม่นะครับโดยเฉพาะคู่หูมัจรยนั้นใช้ไปถึง2หลังด้วยกันและสำคัญครับใช้ สารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินกลายหญิงเกษตรไปแล้ว3ตันด้วยกันนะครับอันนี้ถือว่าไม่ธรรมดาและในพื้นที่นี้นะครับปรากฏว่าเขาปลูกทุเรียนเนี่ยแซมไปเนี่ยประมาณทัก5ปีก็มีนะครับสาปีก็มีถึง30ปีไม่ใช่สาปีก็มี5ปีไปจนถึง30ปีที่สําคัญกว่านั้นครับพลังในการทํางานนั้นเป็นไปได้อย่างไรครับอยู่บนเขาสูงแห่งนี้ที่ทางที่เราเดินทางขึ้นมาเนี่ยใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ ขนผลผลิตก็ใช้มอเตอร์ไซค์เดินทางขึ้นมาก็ใช้มอเตอร์ไซค์สิ่งสําคัญคือหัวใจของนักการเกษตรใครบอกอะไรก็ฟังหมดเอามาใช้หมดแต่มาติดใจกับ3าเกลือแพนนวัตกรรมใหม่ใช้มาตั้งแต่เดือนกุมภาและขณะนี้ออกผลผลิตแล้วปีที่แล้วได้มา20ตันปีนี้มีสภาวะอากาศแห้งแล้งก็ได้มา20ตันกว่ากคาดการไว้เพราะขณะนี้เก็บรุ่นแรกไปแล้วเหลืออีก 2- อสรุ่นด้วยกัน แล้วเขาบอกว่าไม่มีอ่ะบริเวณนี้นะครับเจ้าของสวนอื่นเนี่ยมีไปสิบสวนสวนแห่งนี้ติดดอกออกผลเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับครับท่านแรกเจ้าของสวนแนะนําตัวได้ครับสวัสดีครับปุ่มนายพิจิตรจือเล่นว่าตาณตาณนัฐครับตาณนัฐนะครับครับผมขออนุญาตเรียกว่าลุงนัฐได้ไหมครับได้ได้ครับนะครับผมที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเรียงเชนครับสวัสดีค่ะพัชรีชูโลกค่ะครับ พี่ผู้สามีพันครับเหตุอันใดถึงาพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับอ่าที่ว่าเรียกง่ายๆก็คือว่าพี่ดาวนะคะพามาที่สวนแห่งนี้ก็เพราะว่าสวนทุเรียนของคุณลุงเนี่ยพี่ดาวมาเห็นว่าสภาพใบของมันเนี่ยไม่สมบูรณ์เล็กแล้วก็ติดอา่า ผลเนี่ยคือน้อยเพราะว่าในสภาพพื้นที่เนี้ยมันเป็นพื้นที่ฝนตกชุกมาก uh huh. มันมันไม่ค่อยจะแบบมีแสงแดดอะไรเลยเพราะว่ามันอยู่ในหุบเขา uh huh. อ่าแล้วเสร็จทีนี้พี่เราก็มองเห็นว่าบนพื้นดินเนี่ยนะคะคือมันเป็นอ่าต้นทุเรียนเนี่ยมันจะมีพวกโรคไฟทอปอะไรอย่างเงี้ยโรคเน่าคอดินอ่าก็เลยได้แนะนําให้อ่าตานัดเนี่ยนะคะหรือว่าลุงนัดของเราเนี่ยใช้สินค้าเพราะว่าตัวเนี้ย สามารถที่จะคือคือลุงนัดเนี่ยเป็นคนที่ทําสวนอินทรีย์ไม่ชอบเคมีอยู่แล้วก็เลยแนะนําให้ใช้ค่ะนี่ครับนี่คือสวนอินทรีย์ที่บนเขาสูงในเขาหลวงแห่งนี้ทําไมถึงลําบากลําบนพาผมลําบากขึ้นมาด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็พาขึ้นเขาขึ้นมอเตอร์ไซค์กันมานี่ผมขอโทษนะครับไม่อยากจะโชว์พี่น้องนะครับล่องรอยของการล้มลุกคลุกคานแต่ที่สําคัญเราอยากมาดูว่าบนเขาสูงแห่งนี้ ทำอย่างไรลุงนัดถึงด้านด้นมาทํำบนนี้ครับเราไม่มีพื้นที่ขึ้นกับนี่มันบอกว่ไอ้บอระดกแน่ว่าดอกอ๋ที่ที่มรดกนะครับมรดกกับพ่อแม่ทําไม่ให้ทำไม่ให้กับกระท่านโตครับเราไม่มีพื้นที่ราบครับเรามีพื้นที่เขาครับก็ถือว่าชํานาญการปลูกบนที่สูงแล้วตอนที่เขามาแนะนํานั่นเราใช้อะไรมาก่อนไหมครับใช้ตัวปันปุ้ยกับปุ้มซื้ปีุ้ยลงปีกับลงเลยตันตัวนีนตีกับปุมใช้ตัวตนี้มีดีกับปุ้มเลือกไปแล้วครับถึงจะจืดตัวไม่เป็นมาลงตัวนี้ก็เตือโอเคครับเมื่อก่อนก็มีคนมาแนะนําเราอยู่เรื่เราก็ลองมาดูตลอดเวลาทุกเรียนเรามีอายุยังไง บอกผมหน่อยเถอะจังเล็กจังเยอะครับตรงนี้ครับสามชิปกว่าปีก็มีครับห้าปีก็มีครับอ๋อห้าปีเจ็ดปีแปดปีอะไรกันหมดรับมีปีถึงสามสิบปีทุเรียนบนเขาเนี่ยทำไมถึงว่าแพงกว่าทุเรียนพื้นราบครับต้นหลังมันเม็ดเล้ยนเลยเวลาหลังจากมัดตึงยามีเลี้บนเขาจะมีเกลดอเมริกาจะมาเอาราคาดีกว่าครับอ๋อข้างล่างหมดหมดก่อนแต่ว่าทุเรียนข้างบนเขาเนี่ยออกล่ากว่าเขาก็ได้ราคากว่าเขาเพื่อนถูกไหมครับแล้วพอหลังจากที่เรานํามาใช้ครั้งแรกอ่ะมันเป็นยังไงบ้างครับ เย็นเนี่กําเตกยอดนีนี่ถึงก็บ่อยาเกี่ยวตอนก็จะสมมุติว่ามันจะพอว่าเพจะง ก็หมายถึงว่าใบเนี่ยเขียวดีแตกยอดดีมากเลยและใบมันหนาขึ้นไหมใบหน้ากิ่งก้านสาขามันแตกเพิ่มขึ้นไหมเพิ่มเพิ่มครับเราเห็นแตกต่างจากปีที่แล้วในเรื่องของดอกอย่างไรบ้างครับปีเลวมันจะดอกมันจะไม่ไม่หย่กว่าปีนี้ปีนี้ดอกมันจะเหี่ยวอ้วนว่ะปีนี้ดอกใหญ่อ้วนด้วยแล้วการติดของดอกเนี่ยมันติดดีไหมครับติดเป็นผลดีไหมติดเป็นผลดีครับเดี๋ยวจะตรงสวยตรงสวยด้วยนะพอมาติดเป็นผลเนี่ยนะครับตอนที่มันติดมาเนี่ยเราต้องเอาออกไหมหรือว่าแต่งยังไงบ้างครับมันจะญ่อยมันติดดอกมากก้น จะมันยักจะหักเราก็แต่งไว้ตัดออกตัดออกตัดออกพอเป็นผลเราเหลือไว้เนี่ยประมาณต้นรับได้ต่อได้กค่นั้นเลนเอาสมมุติว่าเริ่มต้นที่ต้นอายุ7ปีใช่ไหมครับที่จะออกดอกครตอนนั้นถ้า7ปีเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยเราไว้สักกี่ผลต่อต้นครับประมาณเจดิบลูกเเจ็ดแปดสิบลูกเลยนะครับ ต้น7ปีเนี่ยนะครต้น8ปี9ปีก็ไล่กันไปครับไล่กันไปไอ้ต้น30ปีเนี่ยสงสัยจริงๆเลยเราเอาไว้ผลกี่ผลกันครับมันสูงอ่ะมันใหญ่อ่ะทประมาณสามต้นตันครับต้น30ปีเนี่ยนะครับสามต้นตันมันมีกี่ต้นกันครับต้น30มสิบปีประมาณสามว่าต้นเราที่บูกไบิกเลยครับสามสิบเก่าต้นต้น30ปี3ต้น1ตันเรามี30ต้นก็คิดกันเองก็แล้วกันนะครับและที่สำคัญผลมันออกมาลักษณะรูปทรงเป็นยังไงครับมันกลมดีครับน่าจะเที่ยวว่ามีก้อนก้อนเรื่องของน้ำหนักลูกล โลานลพี่พีนี่ครับแมันดกต้นมากจะดกมากดกมากครับจะลูกลูกจัมโบ้จะไม่มีพีนี่ผมกไม่มีบอกระจมโบมมันเดี่ยวมันติดดกมากมันไม่มีจัมโบ้ครับสี่ถึงห้าโลนี่เป็นน้ําหนักที่เหมาะสมเลยนะครับเขาไซส์่อนี้ครับโอ้เขาาถือว่าเป็นไซส์ที่มาตรฐาน ตอนนั้นใช้คู่หูและหญิงเกษตรพร้อมกันไปเลยใช่ไหมครับครับพร้อมกันต่อต้นแล้วเราใส่ยังไงต้นใหญ่ประมาณสามลูกครับสาปีนี่นะครับประมาณสามใส่ไป3โลสก,ก,กี่วันครั้งครับเดือนกว่าหรอเปล่าเดือนกว่า<ๆ>เราใช้มาตั้งแต่เดือนกุมภาหกแปดไอ้ต้นให,ใหญ่ๆสูงๆอนะ่ะอย่างเขาอย่างเงี้ยฉีดยังไงหม้ไปแต่ตอนนั้นไปมาล้ำหนึ่งครับกระจายใส่าย,ยางพูกขึ้นไปเดี๋วกระจฉีดครับไส้าย,ยางผูกกับไม้นี่นะกับจะดึงขึ้นไปเดี๋ยกระจฉีดแล้วชลใช้เครื่องปั๊มกับเครื่องปั๊มเนี่ยเครื่องปังแล้วลักษณะอย่างเนี้ยครับมันอยู่ ชื้นมีฝนตกตลอดอย่างนี้เราต้องใช้ความพยายามอย่างสูงไหมครับจะพยายามมากครับพยายามมากนะพอเห็นผลผลิตแล้วเป็นไงครับดีใจครับได้ติดลักผมไม่อยากถามมากเพิ่มเติมมากเอารู้ว่าสิ่งตรงนี้เป็นความตั้งใจและความพยายามที่แตกต่างจากสวนทั่วไปเพราะมันอยู่บนเขาสูงชันถูกไหมครับการเดินทางก็ด้วยมอเตอร์ไซค์กับการเดินเท้าที่สําคัญเมื่อมีความตั้งใจอย่างนี้นะครับเราก็ดูแลต้นสูงก็บอกวิธีไปว่า ไม่ต้องพ่นไปไกลเอาแค่ไหนแค่นั้นถูกไหมครับ,รบมันสามารถเข้าไปดูแลบํารุงรักษาได้ถึงยอดถึงใบเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สุดยอดใยนี้ลุงนัดอยากจะบอกเพื่อนพ้องที่ปลูกทุเรียนบนเขาสูงแบบเราเนี่ยนะครับแล้วก็ออกจะลาดชันเดินทางด้วยความยากลําบากการขนส่งก็ถือว่าลําบากเหมือนกันแต่สุดท้ายสบายใจด้วยเรื่องอะไรบอกเขาด้วยครับ ติดพ้นดีครับถ้าใครซื้อก็ลงเล่ก่อนครับลงเล่เราต้าติดพนก็ต้องต้องไม่ลาแล้วตัวนนี้ก็ลองลงตีครับก็ผูเยนต้องซื้อกันลงสุกสุดนนะครับแต่ถ้าคนนไอ้ดีก็ตซื้อเตครับลองเพยครับบอกต่อครับที่สําคัญคือลองเพื่อให้รู้ว่ามันมีความสุขในนวัตกรรมนี้นะครับแล้วการนี้ครับในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์มีอะไรอยากจะบอกเล่าถึงผู้ที่มีสวนสไตล์เรามี สไตล์เขาสูงอย่างนี้ครับช่วยบอกเขาด้วยนะครับที่ปรกษาค,ครับค่ะ,ะวันนี้เนี่ยนะคะพี่ดาวมองเห็นว่าสวนตานัดเนี่ยนะคะทำกะเกษตรอินทรีย์อย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ได้ผลดีมากในขณะที่เป็นพื้นที่สูงชันแล้วก็เดินทางไม่สะดวกการขนส่งก็ไม่สะดวกเลยแต่ว่าตานัดเนี่ยนะคะได้มาใช้ 3G เกอร์เอร์เพนของเราทําให้สามารถที่จะลดต้นทุนแล้วก็สามารถที่จะพกพาเนี่ยคือ เขาเรียกว่าไม่ต้องพกพามาเยอะหลายอย่างแค่3คเกอร์เบอร์เพน์ของเราแค่นั้นก็เอาอยู่อยากจะให้พี่น้องชาวสวนเนี่ยนะคะได้ใช้ผลิตภัณฑ์3เกอร์เบอร์เพนของเราค่ะโอ้โหครับนั่นคือทั้งความสุขของเจ้าของสวนและความสุขของที่ปรึกสาผลิตภัณฑ์ที่แนะนําด้านอินทรีย์ทางการเกษตรทุกคนใช้แล้วชีวภาพชีวพันธุ์อย่างนี้แหละครับเป็นความสุขอย่างหนึ่งของพี่น้องชาวสวนนะครับโดยเฉพาะ ที่เขาหลวงแห่งนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งอีกหนึ่งต้นแบบของการปลูกบนพื้นที่สูงไม่ว่าพื้นที่ใดๆครับในแผ่นดินไทยนี้ครับก็ถือว่าอยู่สูงอยู่ต่ําอยู่ลาบเหมือนกันหมดครับใช้ได้หมดเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจไม่ต้องแบกมามากมายครับเอามาสองซองนะครับแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ทางดินก็ถือว่าง่ายต่อการขนส่งง่ายต่อการดูแลต้นพืชต้นพันธุ์ที่สําคัญสุดท้ายขีดเส้นใต้ครับพี่น้องลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ในทุกพื้นที่จริงๆวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนอีกหนึ่งต้นแบบทางการเกษตรกับนวัตรรรมหส่3เกลวแพนสูตรใหม่สูตรที่ใช้ไหลยยิ่งนักนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกับความสุขแบบนี้อีกหลายๆส่วนครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครัสาเกลวแพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำาไร,กรเกษตรกรรมไทยยังยืนยังยืนย